ได้ถามแต่ละคนก่อนเริ่มที่น้องแบมก่อนเคยเห็นรูปนี้ไหมก่อนหน้านี้
ไม่เคยอะ
ไม่เคยเห็นรูปแล้ววันนี้ได้เห็นรูปแล้ว
เห็นแล้ว
รู้สึกไง
วินาทีแรกคือ
เอาแบบไม่อวยนะ
น้ำตาจะไหลอะแล้วจังหวะที่ฟังครูเบิร์ดอยู่ตลอดเนี่ยมันเป็นความส่งออกมาจากใจครูเบิร์ดจริงๆว่ามันตื้นตันมากพี่แจ็ค
อืม อืม
แล้วกับรูปที่สื่อออกมามันไม่ใช่คำว่าแม่สวยหรือไม่สวยนะคะ
อืม
แต่ดวงตานั่นคือสิ่งที่สุดๆเลยที่ส่งออกมาว่า แม่มีเมตตาที่สุดเลยเหมือนที่ครูเบิร์ดพูดว่ารูปมันเยอะมาก
อืม
ใช่
แต่กับทุกรูปเนี่ยหรือแม้กระทั่งรูปเนี้ยมันว่า
อืม
ความเมตตาความห่วงใยที่แม่สื่อออกมาทางสายตามันสุดๆแล้วมันไม่จำเป็นที่ว่าแม่จะต้องสวย
อืม อืม
ในทุกๆรูป
พี่โก้
ครับ
เป็นไงฮะรูปหลังจากที่เคยไปก่อนไหม
ครับ
คือ
ถามก่อน
ไม่เคยผมยังไม่เคยไปเพราะว่าเหมือนกันคือผมอยู่ต่างจังหวัด
ไม่เคยไป อืม
โอกาสที่จะได้เข้ามาแล้วก็มาสักการะองค์ย่านาคน่าจะน้อยแต่ว่าเห็นจากสื่อต่างๆ
ครับ อืมอืม
เห็นจากทีวีอะไรอย่างเงี้ยครับ คือผมว่ารูปแต่ละรูปอะความสวยไม่เหมือนกันเพราะว่าผมว่านับร้อยรูปที่อยู่ตรงนั้นมันก็มี
อืม
story แตกต่างกันออกไป
ใช่
ใช่
เพราะ story ของแต่ละรูป มันขึ้นอยู่กับคนที่นำมาถวาย
ไม่ได้เหมือนกับตำนานที่เราเคยได้ยินได้ฟังเนาะ
ใช่ เพราะว่าหลายๆคนได้ฟังตำนานก็จะรู้สึกว่าน่ากลัว
อ๋อ อืมอืม
แต่ว่าจากรูปที่เรามองจากสิ่งที่เราได้เห็นจากเรื่องราวที่พี่ได้ฟังผมว่าท่านมีเมตตา
อืม อืม
นะครับทำให้เรารู้สึกดีกับเรื่องตรงนี้มากกว่า
อืม
ครับผม
คุณเอกเป็นไง
ครับถ้ามองไปในเรื่องของศิลป์ผมก็คนทำงานศิลปะเหมือนกัน
อืม
ก็จะอารมณ์เหมือนภาพวาดของโมนาลิซา
อืม
ด้วยแววตากับสีหน้ารวมถึงโทนด้านหลังเนี่ยจะมีความที่ แววตาเนี่ยมีทั้งความลึกลับแล้วก็ความแบบ คะนึงหาความห่วงหาอาทรของคนที่มาพบมาพูดคุยกับท่านอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ที่แน่ๆก็จะไม่มีความแบบว่าอาฆาตมาตร้ายอะไรเหมือนที่เรา
อืม
เคยดูผ่านทางนิยายหรือว่าหนังอะไรก็ตามนะครับ
อืม
แล้วก็เวลาเราดูท่านเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนแบบอบอุ่น
อืม
อะฮะ
ส่วนตัวผมที่เห็นรูปนี้นะคือรูปปกติโดยทั่วไปอ่ะคนวาดอ่ะเขามักจะวาดสายตาของรูปให้มองมาที่เรา
อา
เหมือนจ้องตากัน
ใช่ๆๆ
แต่รูปเนี้ยครูเบิร์ตวาดเหมือนกับในฝัน
อาใช่ครับ
เหมือนมองผ่านเราไป
มองเลย เลยไป
ถูกต้องเลยใช่เลยครับ
ใช่ไหมเหมือนมองเพราะว่าสายตา
ใช่ครับ
ของย่านาคไม่ได้มองมาที่เรานะแต่ถ้าเป็นรูปใหญ่ๆจริงๆอ่ะเหมือนท่านมองผ่านเหมือนมองแบบคนที่ผ่านอะไรมาเยอะ
ใช่
ใช่
มองแบบไม่มีอะไร
โอ้โฮ ใช่ๆๆ
ไม่มีอะไรคือนั่ง ให้แบบให้เห็นสายตาว่าเนี่ยคือคนที่ผ่านอะไรมาเยอะ โดยที่ในแววตาไม่มีการฟ้องถึงอะไรเลยนะ จริงป่ะ
ครับ
นี่คือรูปที่ผมเห็นชัดๆณตอนนี้